สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 28 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างเอเวอร์ตันพบกับลีดส์ยูไนเต็ดเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับที่สนามกูดิสันพาร์ค ผลงานของเอเวอร์ตันนะครับเริ่มกระเตื้องขึ้นมานะครับหลังจากแพ้มา3เกมติดต่อกันนะครับส่งผลต่อความมั่นใจเยอะเลยนะครับในช่วงที่แพ้กับเซาท์แฮมป์ตันนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมล่าสุดพวกเขาบุกไปทุบฟูแล่มได้สำเร็จนะครับ3-2เหนื่อยเลยทีเดียวนะครับกว่าจะคว้าชัยกลับมาได้ทำให้คาร์โล อันเชล็อตตินะครับเริ่มมั่นใจขึ้นครับรวมถึงลูกทีมด้วยนะครับที่ขวัญและกำลังใจดีขึ้น แน่นอนครับว่าตอนนี้ยังคงอยู่อันดับ6ของตารางจากการชนะ5แพ้3เสมอ1มี16คะแนน เชื่อว่าเกมนี้เตรียมจัดทีมแบบเต็ม steam เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินครับริชาร์ลิสันและฮาเมสโรดริเกสฟิตเต็มถังพร้อมประสานงานกันนะครับ ตัวตัดเกมมีดูคูเร่มีอลันนะครับปั้นเกมนะครับในขณะที่วิงแบ็คครับจะเป็นลูก้าดีนกับอีโวบี้วันนี้คาดว่าอันเช่จะปรับมาเล่นระบบ 3-4-3 โดยมีไมเคิลคีนเยริมิน่าและเบนกอดฟรีเป็น3เซนเตอร์ครับส่วนทางด้านของจอร์แดนพิกฟอร์ดยังคงเฝ้าเสาเหมือนเดิม ไปดูลีดยูไนเต็ดของมาเซโล บิเอลซ่ากันหน่อยครับหวือหวาได้ร้อนแรงครับในช่วงต้นซีซั่นก่อนจะค่อยๆแผ่วลงมานะครับโดยเฉพาะในช่วง3เกมหลังสุดเนี่ยเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับจากการแพ้2และเสมอ1พวกเขาแพ้กับเลสเตอร์คาบ้าน 1-4 และบุกไปแพ้พาเลซ 1-4 เช่นเดียวกันนะครับโดนยิงไป8ประตูครับก่อนจะเก็บคลีนชีทในเกมล่าสุดที่เสมอกับอาร์เซนอล10คน0-0เป็นเกมที่ลีดไล่บุกใส่ไอ้ปืนโตยับเลยนะครับแต่ยิงไม่เข้า ขาดความเด็ดขาดในการจบสกอร์นะครับ วันนี้คาดว่าเบียลซ่าเต็มจัดระบบ 4-1-4-1 เหมือนเดิมครับมีเมซิเออร์เฝ้าเสานะครับตัวสำคัญอย่างคาวินฟิลิปครับวันนี้พร้อมตัดเกมเหมือนเดิมโดยมีเลียมคูเปอร์กับโรบินค็อกเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับ คู่นี้ก็จับคู่ได้ลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยมีทางด้านลุคไอลิงเป็นตัวแบ็กขวานะครับแบ็กซ้ายเป็นอาลีออสกี้ครับ ตัวรุกครับมีราฟินยามีแจ็คแฮริสันมาเตอุสกิตและสจวตดาลาส่วนแพทริกแบมฟอร์ดล่าตะข่ายนะครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเอเวอร์ตันถูกมองว่าเหนือกว่าบังคับชนะนะครับ โจทย์ที่เปิดมานะครับของทางฝั่ง เรดจากต่างประเทศเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับเอเวอร์ตันนะครับในการจะเอาชนะลีดนะครับเนื่องจากเอเวอร์ตันเป็นบอลหลังรั่วนะครับพวกเขาเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยนะครับในช่วง 5-6 เกมที่ผ่านมานะครับเสียประตูเยอะด้วยนะครับนับย้อนกลับไปทุกรายการนี้ล่อไป10เกมแล้วนะครับที่ จอร์แดนพิกฟอร์ดเสียประตูทุกนัดเลยนะครับในขณะที่ลีดยูไนเต็ดก็มีปัญหาเรื่องเกมรับเหมือนกันนะครับฤดูกาลนี้ลีดยูไนเต็ดนะครับเล่นในพรีเมียร์ลีกไปทั้งสิ้นนะครับ9เกมโดนไป17ประตูนะครับถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรับแย่เป็นอันดับ2ของลีกเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าเกมคู่นี้ครับจะเปิดแลกกันสนุกครับอย่างไรก็ตามครับการที่ลีดเสียประตูมาเยอะๆจะทำให้เบลซ่าค่อนข้างจะ ขันแนวรับในเกมนี้แน่นเป็นพิเศษหน่อยนะครับเชื่อว่าลีดจะมาในสไตล์ที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับจะไม่บุกเยอะเหมือนเดิมแต่เชื่อว่าจะมีโอกาสในการเข้าทำได้ค่อนข้างหลากหลายเหมือนเช่นเคยเชื่อว่าเกมคู่นี้นะครับมีโอกาสจบด้วยการยิงประตูกันเยอะและมีโอกาสเสมอกว้างที่สุดครับฟันธงเอเวอร์ตันเสมอลีด1-1 ข้ามไปที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดถิ่นปาร์คเดแพรงพบกับบอกซ์โดเริ่มเตะเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ ในศึกลีกเอิงตอนนี้นะครับหลายๆทีมเนี่ยหวดกันไป11เกมแล้วนะครับเช่นเดียวกับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งยึดหัวหาดเป็นจ่าฝูงอยู่จากการมี24คะแนนอย่างไรก็ตามครับ ทีมอันดับ2อย่างลิวไล่มาเหลือแค่2คะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเปเชยังจำเป็นต้องเดินหน้าเก็บชัยต่อไปนะครับ ในขณะที่ผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับจากการชนะ8และแพ้3นะครับ พวกเขาทันผลงานชนะมา8เกมติดต่อกันนะครับสำหรับทัพเปเชก่อนจะมาสะดุดในเกมล่าสุดซึ่งเป็นการ บุกไปเยือนถิ่นโมนาโกนะครับที่สตาร์ทหลุยเดอร์ปรากฏว่านำ 2-0 สุดท้าย ครึ่งหลังโดนซัด3ลูกแพ้กลับมานะครับแบบพลิกความคาดหมายเลยทีเดียวถึงแม้ว่าในบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับจะแก้ตัวได้ด้วยการเปิดทีมเอาชนะไลป์ซิก1-0ก็ตามทำให้ผลงานในช่วง4เกมหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะ2และแพ้2เกมนะครับ สภาพทีมไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เนย์มาร์นะครับที่ซัดประตูชัยในเกมล่าสุดในการพบกับไลป์ซิกวันนี้พร้อมลงเป็นกองหน้าเหมือนเดิมโดยมีคียันเอ็มบัปเป้อังเคิลดิมาเรียเป็นตัวเล่นร่วมด้วยนะครับตรงกลางจะมีเลนโดปาเลเดสอังเดล่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับข้างหลังยังคงใช้มากินยอสรวมถึงดีอาโลนะครับเป็นคู่เซนเตอร์แบ็ก ในขณะที่เคเลนาวาสจะเฝ้าเสาเหมือนเดิมไปดูทางฝั่งคู่แข่งกันหน่อยครับชีรองแดงเดอร์บอกโดนะครับ ผลงานในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับบอกโด เอาเข้าจริงเล่นดีในช่วงต้นซีซั่นนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาครับนับย้อนกลับไป3เกมหลังสุดแพ้2ชนะ1นะครับ เอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับตอนนี้11เกมปรากฏว่าชนะ4และแพ้4เสมอ3นะครับมี15คะแนนกลายเป็นทีมกลางตารางไปแล้วนะครับ ผลงานในเกมล่าสุดอย่างที่เรียนครับว่าเก็บ3คะแนนได้จากการบุกไปชนะแรน1-0ก่อนหน้านั้นนะครับเปิดบ้านแพ้มงปลิเย่ 0-2 และบุกไปแพ้โมนาโก 0-4 ถึงแม้ว่าความมั่นใจจะลดถอยลงไปนะครับแต่เกมนี้ดูแล้วมาสู้เต็มที่แน่นอนครับและคิดว่าจะมาเล่นในระบบกองหลัง4ตัวเหมือนเดิม โดยมีหัวใจสำคัญอย่างโรลองกอสเซียนี่นะครับเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆครับยังคงมีโอตาวิโอครับจอมตัดเกมชาวบราซิเลียนอยู่กลางสนามเหมือนเดิมเช่นเดียวกับเรมี่อูดี้นะครับที่พร้อมจะเปิดป้อนอยู่ทางริมเส้นนะครับฤดูกาลนี้นี่กระทุงไปแล้ว2ประตูนะครับในขณะที่ฮาเตมเบนอักฟาที่กำลังทำผลงานได้ดีวันนี้ก็ฟิตพร้อมลงสนามเช่นเดียวกัน ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะเลยนะครับต้องชนะให้ได้3ประตู เจอกันหนล่าสุดเปเชเฉือนบอกโดแต่ยิงกันเยอะนะครับเอาชนะไปถึง4-3หากนับย้อนกันไป3เกมหลังสุดนะครับเปเชเอาชนะบอกโดทั้ง3เกมแต่ว่าแต่ละเกมเนี่ยชนะไม่เกิน1ลูกมาโดยตลอดนะครับเจอกันหนนี้ครับบอกโดมาอุดแน่นอนครับอย่างไรก็ตามครับโมเมนตัมตอนนี้เปเชกำลังคึกครับประกอบกับการเตะแชมเปี้ยนลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ต้องเดินทางครับเล่นที่สนามของตัวเองดูแล้วเรื่องความเหนื่อยล้าแทบไม่มีผลเลยครับเชื่อว่าเกมนี้เปเชจะค่อยๆนวดบ็อกซ์โดก่อนที่จะไล่ถล่มไปในท้ายที่สุด ฟันธงปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะบ็อกซ์โด3-0 ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นเกมระหว่างเบเนเวนโตพบกับยูเวนตุสเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ เบเนเวนโตตอนนี้อยู่อันดับ 14 ของตารางนะครับ 8 เกมฤดูกาลนี้ปรากฏว่าชนะไป 3 แพ้ 5 เกมนะครับไม่เสมอใครมี 9 คะแนนเท่านั้นนะครับ จุดอ่อนอยู่ที่เกมรับนะครับตอนนี้กระโดนกระทุ้งไปแล้วถึง 20 ประตูเยอะที่สุดในลีกเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ก่อนจะชนะฟิออเรนติน่าในเกมล่าสุดนะครับ 5 เกมนับย้อนกลับไปเสียประตูไปถึง 17 ลูกด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นแง่ดีนะครับในเกมล่าสุดที่บุกไปเก็บ 3 คะแนนที่อาเตมิโอฟังคีได้พร้อมกับการเก็บคลีนชีตนะครับ วันนี้ครับตัวผู้เล่นถือว่ายังอยู่กันครบครันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ดาวยิงชาวอิตาเลียนนะครับจาลูก้าลาปาดูล่านะครับกดไปแล้ว 3 ประตูกับ 2 แอสซิสต์เช่นเดียวกับจาลูก้าคาปารีนะครับวันนี้ก็พร้อมประสานงานกัน 2 คนนี้มีส่วนร่วมกับ 10 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนทางด้านของกองหลังจอมทำประตูอย่างคาดิโลล่านะครับวันนี้ก็ฟิตเต็มถัง พร้อมเล่นร่วมกับทางด้านของ เลติเซียนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในตำแหน่ง ตัวรับฝั่งซ้ายนะครับในขณะที่กองหน้าทางเลือกอย่างริคาโดอิมโปรตาวันนี้ก็พร้อมเป็นตัวสำคัญบนมานั่งสำรองนะครับ ไปดูทางฝั่งคู่แข่งยูเวนตุสกันหน่อยครับ ซีซั่นนี้ยูเวนตุส ออกสตาร์ทฝืดๆหน่อยนะครับ8เกมที่ผ่านมาชนะแค่ครึ่งเดียว4เกมเท่านั้นนะครับแต่อีก4เกมก็ไร้พ่ายเป็นการเสมอทั้งหมดนะครับ เสียไปแค่6ประตูครับเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวที่สุดในเซเรียอาชั่วโมงนี้เลยนะครับ ผลงานในช่วงนับย้อนกลับไป5เกมหลังสุดในเซเรียอาชนะแค่2เกมเท่านั้นครับสะดุดเสมอไปถึง3เกม อย่างไรก็ตามครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับจากการเฉือนเฟเรนวารอสในช่วงท้ายเกมนะครับ2-1บนฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของอัลวาโรโมราต้านะครับ แน่นอนแล้วครับว่าวันนี้พร้อมจะล่าตะข่ายร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนเดิมนะครับส่วนเปาโลดิบาล่าคาดว่าจะโดน drop เป็นผู้เล่นตัวสำรองไปก่อน ในขณะที่นักเตะ จอมบุกนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างฮวนกัวดาโดก็พร้อมลงสนามนะครับหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในช่วงที่ผ่านมา มัตไทเบลิกครับพร้อมเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับ นอกจากนี้ครับตำแหน่งอื่นๆถือว่าอยู่กันครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ทางด้านเฟริโกเคียซ่านะครับที่ฤดูกาลนี้นะครับทำไปแล้ว2แอสซิสต์นะครับ รวมถึงดานิโลนะครับ แนวรับชาวบราซิเลียนนะครับซึ่งลงสนามแทบทุกเกมเลยนะครับในฤดูกาลนี้ก็พร้อมที่จะเป็นตัวจริงเหมือนเดิม ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นครับทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับถูกมองว่าเหนือกว่านะครับบุกไปต้องชนะให้ได้อย่างน้อยๆนะครับ2ประตูเมื่อประเมินจากปัจจัยต่างๆแล้วนะครับยูเวนตุสมักจะมีปัญหาหลังจากเตะเกมระดับแชมเปี้ยนลีกมานะครับและมาเล่นในลีกต่อ3ครั้งที่ผ่านมานะครับ เตะแชมเปี้ยนลีกแล้วกลับมาในลีกเนี่ยปรากฏว่าสะดุดเสมอไปถึง2ครั้งนะครับอย่างไรก็ตามครับนั่นเป็นการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนคู่แข่งที่ต่างแดนนะครับไม่ใช่เตะที่อิตาลีทำให้การเดินทางครับอาจจะมีเรื่องของอาการเหนื่อยล้าของนักเตะนะครับแต่ถ้าหากได้เล่นในถิ่นตัวเองครับและสานต่อในลีกไม่มีปัญหานะครับยูเวนตุสมักจะทำได้ดีเชื่อว่าเกมนี้ครับไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทางอยู่แล้วครับเพราะเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะเฟเรนวารอสจากการเล่นในถิ่นตูรินนะครับดูแล้วเกมนี้ไปเยือนคู่แข่งอย่างเบเนเวนโตที่เกมรับหลวมอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าเกมนี้นักเตะหลายๆคนจะฉายแววเด่นออกมานะครับและกระทุ้งประตูกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว เชื่อว่ายูเวนตุสจะทำได้ครับอย่างน้อยๆ2ประตูมีแน่นอนฟันธงเบเนเวนโตแพ้ยูเวนตุส1-4